สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดามฝรั่งนะคะ ซึ่งจะเล่าประสบการณ์นะคะที่มาอาศัยอยู่ที่ ออสเตรเลีย ฟังหนุ่มๆเพื่อนๆแฟนเขาคุยกันนะคะ ทำไมเขาถึง ชอบผู้หญิงไทย ก็น่าสนใจดีค่ะ หลังจากที่ว่าเขาพูดให้ฟังนะ เขาก็บอกว่า ชอบรอยยิ้มค่ะ รอยยิ้มประทับใจ เวลาเขาไปเที่ยวเมืองไทย ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เด็กๆก็จะมีรอยยิ้ม มีความเป็นมิตร เขารู้สึกผ่อนคลายค่ะ เวลาเห็นรอยยิ้มของคนไทยหรือว่าผู้หญิงไทย ข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งก็เป็นรอยยิ้ม ข้อที่สองก็เป็นความอ่อนโยน นุ่มนวล อาจจะเป็น วัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะคะสำหรับฝรั่งกับคนไทย วัฒนธรรมสอนให้ผู้หญิง มีความอ่อนโยน อ่อนน้อม จะเดิน จะนั่ง จะกิน คือต้องดูเรียบร้อยประมาณนี้ค่ะ ซึ่งในความรู้สึกของเขา ถ้าเป็นสาวๆฝรั่งก็ บุคลิกท่าทางก็จะแตกต่างกับผู้หญิงไทย ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ฝรั่งประทับใจ ส่วนที่สาม ก็คงเป็นความ เป็นแม่บ้านแม่เรือน ทำกับข้าวก็เป็น เอาอกเอาใจ จริงๆแล้ว ฝรั่งเวลาใช้ชีวิตด้วยกัน เขาก็ ทำเหมือนกันนะคะ ช่วยกัน นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาชอบ แต่จากประสบการณ์ของพี่นะ อีกข้อหนึ่งเติมให้ค่ะ พึ่งตัวเองให้ได้ อย่า หมายถึงว่ายืนด้วยตัวเองให้ได้ อย่าหวังพึ่งสามีอย่างเดียว มีความสามารถอะไรทำงานได้ก็ทำไปเลย นี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ที่เพิ่มเติมให้ยืนหยัดด้วยตัวเอง ยืนให้เข้มแข็ง ก็เล่าจากประสบการณ์ของตัวเองที่ได้ฟังได้เห็นนะคะ ขอบคุณที่รับชม ชอบใจก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ